พี่อังเชื่อเรื่องจังหวะชีวิตไหม
มากยังเชื่อเรื่องจังหวะชีวิตมาก แล้วก็พอเราเชื่อเรื่องจังหวะชีวิตอะมันทำให้เราเข้าใจโลกอะว่าเราไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จที่อายุเท่ากันทุกคน บางคนที่เขายังไม่ success ในวันนี้ เขาอาจจะ success ในวันพรุ่งนี้ก็ได้ หรือว่าคนที่เขา success แล้วในวันนี้ อนาคตมันก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ดังนั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนอะแล้วก็คือพอเราเข้าใจแบบเนี้ยมันจะทำให้เราให้เกียรติกับทุกคนที่เราเจออะคือมันมันไม่ใช่ว่าแค่เราขยันแค่เราพยายาม แล้วเราจะ success ได้ในชีวิตเพราะว่ามันมันอยู่ที่โชคด้วยอะซึ่งมันก็ยากเหมือนกันนะ ว่าเอ้ยโชคมันมาถึงเราหรือยัง แต่ก็ทำทุกวันให้ดีที่สุด และอังเชื่อว่าสักวันหนึ่งอะสิ่งนั้นจะมาหาเราเอง สักวันหนึ่งเราก็จะ success ในชีวิตเองค่ะ